Lamoon Baby เลือก niche ยังไงให้ขายโดนใจ Target แคบแต่ใช่ชนะจริง ยอด ad ไหลเป็นน้ำเลยค่ะ เพราะคุณยังขายผิดคน Lamoon Baby ค่ะ พิสูจน์ว่าแคบแต่ใช่ชนะจริง ขายทุกคนจะเท่ากับพังค่ะ Lamoon Baby ชนะเพราะเลือกคุณแม่ที่ใช่ ไม่ใช่แม่ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะพี่แอนจะเล่าให้เห็น step by step ว่าเขาเลือก niche ยังไง จนลูกค้ารู้สึกว่านี่แหละของฉัน พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอนนัสมนค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเป็น mini case Lamoon Baby เลือก niche ยังไงให้โดนใจ แบรนด์จำนวนมากค่ะ ยิงแอดไม่คุ้มค่ะ ไม่ใช่เพราะงบ แต่เพราะเป้าไม่ชัดค่ะ Lamoon Baby แก้ด้วยการเลือกให้แคบแต่ลึกค่ะ การเลือก niche ของ Lamoon Baby เริ่มที่ Targeting สาม ชั้นค่ะ คือ หนึ่ง Demographic เจาะคุณแม่มือใหม่ในเมือง ช่วงลูกแรกเกิดไม่เกิน สิบสอง เดือน ที่มีพฤติกรรมค้นหาข้อมูลก่อนซื้อ สอง Psychographic คือ Safety First เชื่อในความปลอดภัยจริง ไม่ใช่แค่คำโฆษณาสวยๆ ชอบภาษาตรงไปตรงมาโปร่งใสเรื่องส่วนผสม สาม Job to be done ไม่ใช่แค่ทำความสะอาด แต่ลดความกังวลให้แม่มั่นใจว่าทุกสัมผัสปลอดภัย จากเป้าที่ชัดค่ะ เขาจึงตัดสินใจเรื่องสินค้า ให้สอดคล้อง อ่อนโยนตรวจสอบส่วนผสมได้ เรื่องภาษาให้เรียบชัดไม่เวอร์ ปลอดสารผ่านการทดสอบ เรื่องภาพลักษณ์ให้ละมุนไว้ใจได้ เป็นสีพาสเทล เนื้อสัมผัสเหมือนผ้านุ่มๆ ภาพแม่ลูกใกล้ชิดกัน และเรื่องช่องทางก็ไปยืนให้เจอที่ถูกที่ คลินิกฝากครรภ์กลุ่ม community คุณแม่ อีคอมเมิร์ซ พร้อมหลักฐานทางสังคมจากรีวิวจริง ผู้เชี่ยวชาญค่ะทำให้จุดยืนปลอดภัยที่พิสูจน์ได้ เข้าไปอยู่ในใจกลุ่มเป้าหมายโดยตรง ผลก็คือ Lamoon Baby ค่ะ ไม่ต้องแข่งเสียงดังในตลาดที่กว้างๆ แต่ชนะในหัวของคนที่ใช่ เกิดการซื้อซ้ำบอกต่อและขยายรายได้ โดยยังรักษาแก่นเดิม บทเรียนก็คือเล็กพอให้ชนะ ใหญ่พอจะคุ้ม เลือกให้คมแล้วสร้างคุณค่าที่ลึกถึงใจเป้านั้น ก่อนค่อยขยาย อยากทำแบบนี้เป็นระบบค่ะ มาเริ่มตอนนี้วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ด้วย อีบุ๊ก เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง Plus แล้วเริ่มลงมือได้เลยวันนี้ เพราะแบรนด์เราไม่ต้องดังทั้งตลาดค่ะ ขอให้ดังในหัวของคนที่ใช่ คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ อีบุ๊ก เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง Plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย หรือต้องการให้พี่แอนพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปนะคะ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ